ครูไม่ใหญ่ต้องไปรวบรวมข้อมูลหลายจุดทีเดียวจากตรงนั้นมาตรงนี้บ้างถ้าไม่ซื้อสาครูไม่ใหญ่ก็จะได้มาคุยกันเพราะที่นี่เป็นแค่เราเรียนรูบาลน,นะจ๊ะฝันในฝันวิทยายังไปถึงชั้นปฐมแล้นถ้าจะไปให้รู้ลึกซึ้งก็ต้องไปถามท่านผู้รู้มณิตน,น,นักปราชญ์อะไรต่งางๆก็ไปถามไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมเอาแต่เรื่องถ้าเป็นเรื่องที่น่าศึกษามาก ้มันมหัศจัน์ดเดียวเนี่ยโดยเฉพาะยุคใกล้ๆนี้ซะด้วยมันแค่อีกสงงขายเศษนั้น <laughs> โอ้ยมันไม่นานเท่าไหร่นี่นี่เนาะเป็นเราคือโลกยุคนั้นเนี่ยมันมีสัปปายะเป็นสัจยะปัดสัปปายะสัปปายะี่นี่ มันเกินกว่าที่เราเข้าใจเยอะแยะเลยในยุคนั้นทางดินอากาศฟ้าผู้คมนี่เนาะผู้สูงวัยก็ไม่มีวันชราภาพนี่คนนมคนสาวสวยงามเด็กน้อยอะไรเดียงสาก็มีสติปัญญามีดวงปัญญาเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ นี่รูปร่างของผู้คนทั้งหญิงชายคล้ายหนุ่มสาวสวรรค์ oh. คือมีลักษณะที่สวยงามอารามไม้คล้ายๆกันนะ <Yeah. S 1> คล้ายๆฝา,าแฝดนี่เนาะถ้าฝาแฝดไปตามกำลังแห่งบุญทั่วโลกดูผลเผยล,ล,ล้ายๆแต่ <Yeah. S 1> พอดูคุ้นๆแล้ว ก็แตกต่างกันนี่นะจ๊ะเกิดขึ้นแล้วก็สังคมเศรษฐกการเมืองอันนี้ดีมีแต่ฤดูสบายไม่ว่าจะฤดูร,อดร้อนฤดูฝนฤดูฤด,ด,ดูหนาวมันจะพอดีทุกฤด,ดูการเลยเนี่ยนะเหมาะในการบำเพ็ญสมณรรมหรือปฏิบัติธรรมมากมอก,มกและที่สำคัญเปทั้ง อะไรล่ะอาตายได้บอกไปหมดเลยเนี่ยก็เดี๋ยวไม่ติดตามอ่ะเลอแน่ใจนะคือเป็นโลกในอดมกติที่เราพยายามจะไปถึงตรงนั้นแต่ไม่เคยถึงเลยที่มนุษย์มีเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์เดียวกัน ภาษาเดียวกันอะไรต่างๆเดียวกันอะไรก็เดียวเดียวกันเนี่ยไม่มีทะเลาะขัดแย้งเนี่ยเออไม่มีทะเลาะไม่มีการขัดแย้งทุกคนมั่งคั่งแต่รู้จักเพียงพอมีความสุขอะไรต่างเหล่านั้นเนี่ยและสุขจะงี้ยาวนอนถึงแปดหมื่นปี เวลาละโลกอืมยังไม่บอกหรอก<ฮ>นี่เนาะพราะว่าเดี๋ยวเสียงหมดมเราต้องมาถึงทอบทวนนี้หน่อยนะมันมหัาจัจ์นนะยุคนั้นเนี่ยนี่เราเพิ่งมาถึงพระมังครารรมารสุภิจาร์อาทวนนี้เดนเมืนะ่อวานเนี่ยโปรกรมที่ทำให้ จะรูว่าบปพรกรมที่ทาให้ท่านทรงมีพระราศมีกายสว่างสวหมื่นเล่ากธาท่าน,นั้นในอัตตถายกตัวอย่างมันเป็นแค่สองตัวอย่างเท่าน,นั้นนะจ๊ะแต่จริงๆนี่มันมีมากกว่านี้เยอะเราก็นึกว่าเราจะไปน,นึกว่าเอ๊ะสองอย่างกน,นี้ทําให้ได้อย่างนี้หรือพระรัศมีสว่างมากกว่านี้ แต่พูดไปมันก็มากก็มากเรื่องพูดน้อยก็น้อยเรื่องก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันออนนี้นะนี่นะเราทวนนิดหนึ่งย้อนหลังไปในสมัยที่พระมังกระสมาตุมจิาหรือพระสุมังกราสมาธุมจ้าเป็นพระบรมโพธติสัตว์ที่เสวยพระชาตาคล้ายๆกับพระเวสสันดรออกบททั้งบ้านทั้งครอบครัวเป็นพระดับุทหรือสี ซึ่งในพระชาตินั้นพระบรมโพธิสัตว์มีอัธยาศัสยรักในการให้ทานเป็นอย่างมากด้วยความที่ท่านมีอัธยาศัสยเช่นนี้จึงทำให้กิติศัพท์ของท่านได้เรื่องเลือระบือไปทั่วจมพูทวีปจนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งก็ได้มียักษ์ตนหนึ่งอาหารที่โปรดคือชอบกินเนื้อมนุษย์เป็นอาหารชื่อคระธาติกะ ยักษ์วันนี้ทราบว่าพระบรมโพธิสัตว์ยินดีในการบริจาคทานไปต้องไปเที่ยวดักจับจึงคิดหาอุบายเพื่อที่จะไปขอบุตรทั้งสองของพระบรมโพธิสัตว์เมื่อคิดอุบายออกแล้วยักษ์คารถาติกาจึงได้จำแรงแปลงการไปเป็นพราหมณ์และมุ่งหน้าเดินทางไปหาพระบรมโพธิสัตว์ในทันทีมาวานเรามาอยู่ตรงนี้นะเอวันนี้เอาอีกนิดนึง ถ้าที่มีเสียงอย่าถือสาครุไม่ใหญ่นะจ๊าพระพรามจำแรงหรือยักใจบาปได้พบกับพระบรมโพธิสัตว์แล้วก็ไปพูดพรามทำเพลงเลยเอ่ย่าขอบุตรทั้งสองคนกองท่านอย่างไม่เกรงพระอุลาอหรือเกรงพระหารัไทเลยนี่เนาะเออนี เราคงไม่เปิดเดี๋ยวมันไม่ไม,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 มีละฝ่ายพระบรมโพธิสัตว์เมื่อได้ยินพราหมณ์จำแรงนี่น,นจะจ๊ะพูดเช่นนั้นขอบุตรทั้งสองแทนที่ท่านจะหวงแหนบุตรทั้งสองของตนท่านกับรู้สึกปลื้มปิติยินดีที่จะได้สร้างมหาทานบบรมีที่ทำได้ยากอย่างยิ่ง เป็นเรื่องลำบากสำหรับเราแต่เป็นเรื่องง่ายสำหรับพระบรมโพธิสัตว์ที่มีความปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตนี่นะจ๊ะเป็นเรื่องปกติของท่านแต่อาิปกติของเราเราคงนึกไม่ออกเราทำได้ไงนี่นะยโดยเหตุนี้พระบรมโพธิสัตว์จึงตัดสินใจยกบุตรทั้งสองให้แก่พราหม์จำแรงหรือ,อยักใจบาปนั้นไปคนหนึ่งอยาก ให้อยู่แล้วในทุกสิ่งถ้ามีใครมาขอสองมาก็เหมือนผู้มีศีลเน่ยเป็นพรามมาอย่างเงี้ยสามยังไม่ทราบเลยจะขอไปทําอะไระก็เข้าใจเองอ๋อคงเหมือนชูชก<ะ>นี่เนาะ,ะนี่เนาะ,ะว่าพรมามจําแรงได้บุตรทั้งสองของพระบรมบดิสัตว์มาแล้วด้วยความอดอยากขิวโหวยและเปรี้ยวปากสุดขีดจ้า ไม่อยากอดเปรี้ยวไว้กินหวานเพราะอดมานานแล้วนี่นะรอจากนี้ไปคงคอยไม่ไหวอ,อยากที่จะกินบุต,ตรทั้งสองของพระบรมพธิสิตว์อย่างเต็มแก่ทั้งทั้งที่เดินจูงไปให้มันห่จจางสายตาสายพระเน,นตรสักหน่อย<น>ผ่านภูมไมแลวแวบใบนี่นะมันก็จะหมดเรื่องกันเออ แต่ทำไมต้องทำอย่างนี้ทำไมถึงทำกับฉันได้นี่ เสียงครูไม่ใหญ่เั่านั้นนี่นะเคยเคยความหิวหยและเปรี้ยวปากอดอยากมานานอยจ,จะกินบททั้งสองของพระบรมโพทิสัตว์อย่างเต็มแก่คิดแล้วทำยักษราราติกะจึงเลิกแอปเป็นพรามเออ <laughs> แล้วรีบกลับกลายร่างมาเป็นยักษ์ดังเดิมในทันที<อ><อ>ว้าวนี<อ>่ <laughs> จากนั้นยกักษราทิตาิกะก็ได้เคี้ยวกินเด็กทั้งสองตหน้าตาตาพระบระมโพธิสัตว์ผู้เป็นบิดาะแห่งนั้นนั่นเองโ oh. อ้ทำไมเป็นเช่นนี้นะนี่โอ้ทำไงเนี่ยทำไมเนี่ยนี่เนาะทำไมทำไมโอ้ ปกติของพระบรมโพบดิสัตว์เมื่อให้แล้วต้องตัดขาดจากใจใถือว่าเป็นของของเขาแล้วเหมือนทำเป็นทองแล้วก็ไม่เสียดายอย่างนี้ไงถือว่าถวายคุณยายอาจารย์ก็เราแล้วบุญเกิดขึ้นกับตัวแล้วสิ่งที่จะต้องทำคือปลื้มอย่างเดียวมไม่ใช่ลูกงี้อเอาแค่แผ่นครึ่งเออ อย่างนี้เนาะแล้วไปถึงแ่นเนาะแม้ว่าพระบรมโพธิสัตว์จะเห็นเลือดที่พุ่งออกมาจากปากอยากประดุดาราวกับเลวไฟที่พวยพุ่งออกมาอยู่ตลอดเวลาแต่ถึงกระนั้นความโทมนัสหรือความเศร้าโศกเสียใจไม่เพียงปลายเส้นผมคือแม้เพียงนิดเดียวก็ไม่ได้บังเกิดขึ้นแก่พระบรมโพธิสัตว์เลยแม้แต่น้อยอยิ่งนึกว่าพ่อใจร้ายนะ ไม่ใช่มคนละเรื่องนะนะจ๊ะนี่เนาะเพราะการมอบบุตรทั้งสองเป็นทานในครั้งนี้ถือเป็นการให้ที่ตัดขาดออกจากใจไปเรียบร้อยแล้วและสิ่งนี้ถือเป็นมหาทานที่ทําได้ยากอย่างยิ่งนี่นะนอกจากไม่ขุนมัวแล้วเนี่ยไม่โกรธแล้วเนี่ยตรงกันข้ามความเพลื่มปิติใจยอย่างไม่มีประมาณ จากการสร้างมหาทานที่ทําได้ยากอย่างยิ่งกลับแพ้สร้างไปทั่วสารพานกายของพระบรมโพธิสัตว์ที่พระบรมโพธิสัตว์ไม่ได้มีอาการเศร้าโศกเสียใจแม้แต่สักนิดหนึ่งเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายนะตีบางอย่าง <Yeah. S 1> ตีโพยตีพายไปว่า <Yeah. S 1> พระบรมโพธิสัตว์ท่านใจร้ายที่ยกลูกตัวเองให้ยักษ์กิน จะเพิ่งไปตีโพยตีภายถ้าถ้าจะตีก็เอาทักตีแผน่น <c oughs> อจักจักแผ่นอย่างนี้อออเตีเป็นแผน่นอันนี้นะจะตีโพยตีภายได้อย่าเพิง่งเพราะทำไมพระบร,รมโพธิสัตว์ตั้งจะรายที่ยกโูกตัวเองให้ยักษ์กินของอย่างนี้มันต้องดูให้จบนี่นี่นะดูหนังเราจะไปดูขยักแค่นั้นเราไปคิดแค่นี้ได้ยังไง เพาตอนนี้มันเป็นเพียงแค่ทีเซอร์อนี่เออเหลือนังตัวอย่างเท่านั้นตัดช็อตบางช็อตมาเออเท่านั้นเองนะไอ้จะเพิ่งไปตีโพยตีพายนี่อตีเป็นแผนเอออย่าลืมนี่นะซึ่งเป็นเรื่องทําได้ยากอย่างนิ่งแต่ท่านทํานี่นะเราต้องดูให้จบเรื่องฟังให้จบเป็นก่อนจะไปดูแค่นี้หากวนไมนี่เนาะ ก็ดื้อต่ออ่าต่ออ่าตออ่หน่อยอ่ะหลังจากนั้นพระบรมโพธิธัตว์ก็ได้ตั้งความปรารถนาเหมือนเราถวายแ,าแผ่นแล้วก็ตั้งความปรารถนาเลย,ด,ยด้วยอนิสงส์จากการสร้างมหาธรรมบารมีที่ทำได้ยากอย่างยิ่งนี้อธิษฐานตอนปลื้มเลยจ้ะแล้วไปคิดเรื่องนั้นเลยประกาศไปแล้ว ขอให้เราได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตสาธุจ้และขอให้เราเป็นผู้ที่มีรัศมีกายเปล่งออกจากสรีระตลอดเวลาสระดุดเลือดที่กำลังพุ่งออกมาจากปากยักษ์ในขณะนี้ด้วยเถิดสาธุนี่นะจ๊ะคือพูดถึงอาการที่เลือด พุ่งออกไปลักษณะคล้ายๆงนี้แต่ไม่ใช่ยาวเท่านี้ <Yeah. S 1> อันนึกออกไปจ๊ะ, oh. ะเปล่งรัศธิมิตรไป่ารืมว่าตอนนั้นยังไม่ได้เป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้ายังเป็นบรมโพธติสัตว์อยู่ <Yeah. S 1> ก็คิดอย่างนี้ <Yeah. S 1> ไปก่อนแต่เป้าหมายคือจะเป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้า <Yeah. S 1> พระองค์หนึ่งในอนาคต <Yeah. S 1> คือถ้าจะไปเป็นตรงนั้นอะไรอะไรที่ยากก็ง,ง่ายสาหรับเรา oh. สําหรับผู้ปราทถนา <Yeah. S 1> นี่นะจ๊ะ และที่อดีตสญงจาการสร้างมหาทานบารมีที่ทาได้ยากอย่างยิ่งในครั้งนี้คือการสละบุตรทั้งสองของตนเองเป็นทานจึงถือเป็นหนึ่งในเศษเสี้ยวของบุปกรรมที่มีปรากฏอยู่ในตำราโดยพระอัตถกถาจารย์เนี่ยที่ทาให้พระรัศมีกายของพระมังกรา,มารสมาธิเจ้าได้แผ่วไปโดยรอบตลอดมือโลกธาตุอยู่เป็นนิดนั่นเองนี่นะจ๊ะนี่ถือเป็นเศษเสี้ยวแห่งบุญ ที่ประกอบเหตุทำให้พระราศมีสว่างครอบคลุมหมื่นโลกธาตุแล้วอย่าไปนึกเอาแค่นี้เลยจะไปทําให้ขนาดนั้นนี่นะไม่ใช่นะจ๊ะยังมีบารมีอย่างอื่นออีกเยอะแต่ตัดช็อตเหลือแค่สองซึ่งวันนี้หนึ่งช็อตนี่นะจ๊ะตามทันไหมจ๊ะนี่เนาะนี่ไอ้ที่เขาไม่ใส่เยอะๆนะเพราะเรื่องมันผ่านไปนานแล้ว อีกอย่างัวหนังสือมันจะหนาเกินไปออแค่แค่นี้ยังไม่ก็จะอ่านกันเลยนี่นะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้สันนิษฐานเอออาจอาจจะงั้นนะเลยจะเลือกแค่สองบุพบกรันรนั้นออที่ทําให้พระรัศมีสว่างไปหมื่นโลกธาตุออที่จริงควรจะมีสักสิบตัวอย่างอย่างนี้นะออแต่สองแต่สองแล้วก็พอนึกออกเออพราะทุกคนที่ฟังนี่มีปัญญาทั้งสิน้นเออ,เอ,อ